เดี๋ยวให้แต่งงานกับดวงใจ
แป๊บ ไอ้ชาวแสนหวีมึงรู้จักกุศลนิยาน้อยไปซะแล้ว
โอ้โห ยอด
แล้วบอกพูดจริงหรือพูดเล่น
เราพูดเล่น
มาพูดเล่นหรอก
เฮ้ย
นั่นไง ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน
เด้งเข้า
เหมือนไหม ดาบพิมพ์ตีนนั้น
<laughs> มึงก็ขยันด้นไปเรื่อยเนาะ
ว่าไงล่ะพระเอกรถเคน เหมือนเคนกำลังยก เฮ้ย ไม่ไหวว่าตีสองทุกวันแย่ว่ะ
กินเต็มที่กับการแสดง
โอ้ด่ามาทิมเข่าอีก
เป็นอะไรอีกอะ
ตาย
โถ่เอ้ย
ดาวหลอก
สนธยา ที่พูดทุกคำเนี่ยเราพูดความจริง
แป๊บ
อุ้ย
ไอ้เจ้าแสนหวี ถ้ามึงกลับมาแล้วไม่เจอแล้วถีบขาคู่กูแน่
ยังไงอ่ะ
โอ้โห
อ้าวต่อไปแม่สะเอว
ไม่แกโดดยางอะไรมึงอะ มีเมียสเอลด้วย
ไอ้นี่ถีบขาคู่
อ๋อที่ครับ
สนธยาเราพูดความจริงเรารู้ความจริงแล้วว่าสนธยากับดวงใจเป็นคนรักกัน